สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าส์มันส์คันปากครับ
อ่าเมาส์มันส์คันปากคุณผู้ชมช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูทีนแซดนะฮะปัจจุบันต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราทำงานอยู่บ้านหรือบางออฟฟิศเนี่ยก็เปิดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหน้าจอส่วนใหญ่เราก็จะเป็นดูจากโทรศัพท์มือถือ
อ่า
เราจะดูจากอ่าอ่าเขาเรียกว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ คุณทราบไหมว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์และก็หน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะมันมีแสงสีฟ้า
ครับ ครับ
ซึ่งมันส่งผลเสียกับระบบจอประสาทตา
อืม
นะเมื่อเราจ้องนานๆมองนานๆหรืออยู่กับมันนานๆเนี่ยเราจะเกิดอาการเขาเรียกว่าปวดตานะคุณผู้ชมนะฮะแล้วเวลาเราออกไปในแสงข้างนอกที่เป็นแสงธรรมชาติปกติเนี่ยเราจะรู้สึกอาจารย์เขาเรียกว่าตามันจะมองไม่ค่อยชัด
อืม
มันจะเบลอนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะวันนี้คุณผู้ชมนะฮะลูทีนแซดนะฮะมีสารสกัดนะฮะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถึง
อืม
สิบสอง ชนิดเลยทีเดียวนะฮะซึ่งมีตัวหนึ่งชื่อว่าซีแซนทีน
ครับ
ทำให้เราเนี่ยมองได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะและก็ลูทีนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูทีนแซดเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องต้อลมต้อกระจกนะฮะแล้วก็ต้อเนื้อเนี่ยนะฮะก็สามารถรับประทานได้นะคุณผู้ชมนะฮะอาการจะดีขึ้น
ครับ
เรามีรีวิวใน YouTube ด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้ฉลองยอดขาย ห้าหมื่น กล่องมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับกับลูทีนแซดนะฮะฉลองยอดขาย ห้าหมื่น กล่อง หนึ่งแถม หนึ่ง ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือจะเป็นโปรนี้นะฮะสี่แถมหนึ่งนะครับโปรนี้ราคา สามพันหกร้อย บาทแต่ถ้าคุณพร้อมโอนเลยลดให้ทันที หนึ่งร้อย บาทเหลือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับและนะฮะอีกโปรหนึ่งโปรเซ็ตชุดใหญ่ครับซื้อ ห้าแถมสองนะฮะราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่ถ้าคุณพร้อมโอนลดทันที หนึ่งร้อย บาทเหลือ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะรีบโทรได้เลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก หรือที่ Facebook ซีนิต้า ดอท ซี โอ ดอท ซี เอช นะฮะสามารถพิมพ์ได้รวมถึง ไลน์ แอดนะฮะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับที่ ไลน์ นะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันเลยดีกว่าฮะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเราไปดูนี่นะฮะกระแสนะฮะชาวเน็ตสาบรัวมิสแกรนด์นนทบุรีนะฮะปมแนะนำตัวกับคำที่พูดว่าระวังนั่งเรือตกน้ำนะฮะเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่หลายคนกำลังพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเพราะล่าสุดเองในการแนะนำตัวเนี่ยของมาลีทิพยาพรพรหมราชเป็นมิสแกรนด์นนทบุรี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็ได้เกิดประเด็นดราม่าร้อนเมื่อสาวมาลีเองเนี่ยนะฮะได้มีการแนะนำตัวนะครับบอกว่ามิสแกรนด์ระวังนั่งเรือตกน้ำมิสแกรนด์นนทบุรี
อืม
ซึ่งหมายถึงจุดเกิดเหตุที่ดาราสาวแตงโมนิดาพลัดตกน้ำเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ
งานนี้นะครับดราม่าสาบแบบรัวๆเลยชาวโซเชียลเข้ามาจวกเละครับคอนเซปต์บอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่คำพูดแบบนี้มาพูดมาได้อย่างไรนะฮะตั้งแต่แนะนำตัวแบบนี้ไม่ดีเลยเอาความเป็นความตายมาล้อเล่นได้อย่างไรเนี่ยบางคนก็บอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าหวังกระแสเนี่ยต้องทำการบ้านเยอะๆนะเออบางคนบอกลอยหน้าลอยตานะไม่รู้ผิดเลยเหรอตลกมากเอาความตายคนอื่นมาเล่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เอออันนี้ล่าสุดมันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่วันอาการเข้ากองวันแรกแล้วที่เราเคยนำเสนอการแนะนำตัวแต่ละจังหวัดกันไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนะครับเมื่อเกิดดราม่า เกิดนะฮะกระแสวิพากษ์วิจารณ์กับมิสแกรนด์นนทบุรีแบบนี้แล้วนั้นเนี่ยนะครับทางด้านของกองมิสแกรนด์นนทบุรีเองต้องออกมาชี้แจงนะคุณแม่
อืม ฮะ
ก็ได้มาโพสต์ชี้แจงนะครับบอกเลยว่าในกรณีการนำตัวของน้องไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเกี่ยวกับคดีคุณแตงโมแต่อย่างไร
อืม
ทางกองประกวดจึงออกมาชี้แจงให้เพื่อให้ทราบและขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมน้อมรับทุกคำติชมเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ฮะ ค่ะนะคะอืม
อืมเออก็เป็นกระแสที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกันนั่นแหละนะฮะอาจจะเป็นแบบดราม่าทัวร์ลงแบบกรุบกริบกรุบกริบไปนะฮะ
ค่ะ ก็ก็ ก็ต้องระวังต้องระวังนะคะต้องระวังอะไรที่มันเซนซิทีฟนะฮะ
อืม อืม อืม
เราก็ต้องไต่ตองให้ดี
ครับ
บางทีมันก็มีวลีเด็ดๆของแต่ละจังหวัดเยอะ
อืม
แต่ว่าต้องระมัดระวังเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยบางทีคนชอบก็มี
อืม ก็เออ
คนเกลียดก็ก็มี
ครับ
นะฮะอะไรก็แล้วแต่ต้องทำอะไรแล้วต้องระวังนิดนึงนะลูกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเกิดเราคุยกันเองเฉพาะในกลุ่มเพื่อนน่ะคงไม่มีปัญหา
ครับ เออ ครับ
แต่เมื่อมันเป็นพับลิกมาแล้วเนี่ยมันก็จะยาวหลายคนเห็น
ยาวไปหลายคนเห็นเนาะเออ เออ
นะคะ <coughs> บางคนเนี่ย เขาก็ ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ก็เป็นการเหมือนเหมือนเป็นการเตือนกันว่าเออถ้าเกิดนั่งเรือต้องระวังนะ
อืม อืม
เตือนกันได้นี่แต่บางคนเนี่ย
อืม
เขาจ้องจับผิด
อืม
เขาจ้องจับผิดอยู่แล้ว
เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญด้วยไงคนก็จำกันอยู่ไง
ไม่ใช่ จ้องจับผิดในที่นี้หมายความว่า เป็นอีก กลุ่มหนึ่งเป็นติ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม อืม
ที่จ้องอยู่แล้วว่ามึงอย่าพลาด
อืม อืม
ถ้ามึงพลาดกูซ้ำ
ก็นั่นแหละนะครับ
<coughs> นะคะ
คราวนี้เองเนี่ยพอมีกระแสทางกองมิสแกรนด์นนท์เนี่ยออกมาชี้แจงแล้วเนาะเราก็ต้องไปถามพี่วัดแล้วล่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
รู้ถึงข่าวนี้หรือยังนะครับด้านของพี่วัดเองก็แน่นอนว่าออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เปิดใจเลยนะครับบอกว่าเวทีเราเนี่ยเปิดกว้างมากนะพอมิสแกรนด์มีหลายจังหวัดเลย
ค่ะ อืม
ส่วนมิสแกรนด์นนทบุรีเขาก็อาจจะพูดในเรื่องของคุณแตงโมนะฮะเรื่องของการตกน้ำก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนกระแสของเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม
ไม่ให้เรื่องเนี่ยมันเงียบ
เออ
ไม่ว่าจะเกิดเรื่องที่ดีหรือไม่ดีหรือมีข้อกังขาอย่างไรอะไรก็แล้วแต่เขาพูดได้
อ่า
เวทีมิสแกรนด์พี่วัดบอกว่าของเราสามารถจับตรงนี้มาเล่นได้หมดเลย
เออ
ซึ่งเป็นความคิดของผู้ประกวดอย่างเช่น
อืม
จังหวัดนครนายกยังพูดเลยนะเขายังแนะนำตัวเลยมิสแกรนด์นครแปดปีไม่ออกสักทีเนี่ยก็รู้ว่าเป็นมิสแกรนด์นครนายกเออเขาก็มีความเป็นครีเอทีฟของเขา
นายก อืม อืม
อันนี้จากปากพี่วัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าเขาเนี่ยไม่ได้ผ่านเข้ารอบห้าคนก็จะไม่มีสิทธิ์ตอบคำถาม
อืม
จึงต้องใช้โอกาสตรงนี้สื่อสารออกไปให้ได้ทันทีเลย
อืม
คำถามรอบห้าคนของมิสแกรนด์นะแม่ก็รู้ว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการเมือง
อืม
ยิ่งเกิดทำแบบนี้เนี่ยคนจะยิ่งชอบ
อืม
ส่วนตัวคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่มารับชมมิสแกรนด์จะเป็นประชาธิปไตยมากกว่าเผด็จการจริงหรือเปล่าพี่ว่าบอกอ่ะแต่ถ้าคนชมมาเขาจะชอบทหารหรือเผด็จการมากกว่ามันก็เรื่องของเขาเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ได้อย่างปีที่แล้วเนี่ยน้องน้ำมิสแกรนด์เป็นไงเรารู้ๆกันอยู่ก็ไล่นายกลง
อืม อื ม อืม อืม
ลงให้ไล่ออกอ่ะกลางเวทีเลยอ่ะ
จนนายกก็ก็แจ้งความดำเนินคด
เออพี่วัดบอกนายกก็ฟ้องนะแต่ทุกวันนี้คดีก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย
ี อืม ค่ะ
เราพร้อม support อยู่แล้วกับมิสแกรนด์ของเราและมิสแกรนด์ก็เป็นเวทีประชาธิปไตยอยู่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะถ้าเกิดเจ้าของเวทีเขาเขาไม่ได้
อันนี้จากปากพี่วัดเลย พูดแบบนี้แล้วเนาะ
เขาไม่ได้อะไรมากมายอ่ะถ้าเกิดสำหรับสำหรับพี่เต๋าเนี่ยนะคะ
เออ
มันไม่ได้เป็นการมันไม่ได้เป็นการเขาเรียกว่าล้อเลียน
อืม
สำหรับพี่ที่พี่ฟังครั้งแรกที่โอมเล่านะพี่ก็เพิ่งมาฟังจากโอมเนี่ยนะฮะ
ครับ
พี่มองสำหรับตัวพี่นะคะลูก <coughs> พี่มองว่าเหมือนเป็นการเตือน
เออ
เหมือนเป็นการเตือนว่า
เออ
ระวังนะมาแถวนี้
อืม
ระวังตกน้ำมันเราสามารถจะเตือนกันได้เนาะ
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ
เออ
เขาไม่ได้บอกว่านั่งเรือไปนั่งฉี่ท้ายเรือแล้วระวังตกน้ำนะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่ามาแถวนี้ต้องระวังตกน้ำนะ
เออ อืม
เราจะเราเวลาเราพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราอย่าปิดตาพูดเราต้องเปิดตาทั้งสองข้างแล้วคิดตาม
อืม อืม
<coughs> ว่า เขาเตือน
อืม
ระวังนะบ้านนี้อย่าไปเดินนะมึง
อืม
หมาดุ
อืม
เราเพิ่มความระวังไหมอ่ะถูกไหม
อืม
เอ่อโบมทำกับข้าวอ่ะ
อืม
ระวังนะอย่าลืมปิดแก๊สนะลูก
อืม
ผิดเหรอ
อืม
เออ
แต่มันเป็นจังหวัดที่มีข่าวด้วยไง
มันไม่เกี่ยว
ก็รู้ว่ามันไม่เกี่ยวเออ
มันต้องดูว่ามันเกี่ยวกับไม่เกี่ยวแต่พี่มองแล้วว่ามันเป็นการเตือนคำคำนี้เป็นเป็นการเตือนเฉยๆมันไม่ได้เป็นการด่า
ก็รู้ แต่ว่ามัน มันคือการเจตนาคนมองด้วยแหละมันก็คืออยู่ที่เจตนาแหละ
ก็ถึงได้บอกว่า อีกเวทีหนึ่งเขาก็ มันมันอยู่แล้วคันคันมืออยู่แล้วที่เขาจะ
อืม อืม
ถล่ม
อืม
เข้าใจไหม แต่พอไอ้ถึงจังหวะเนี้ยเอามึงเตือนใช่ไหมอันนี้มึงเอ้ยมึงว่าแตงโมนู่นนี่นั่น คนตรงคนเราต้องพูดกันแบบตรงๆนะฮะในรอบร้อยปีที่ผ่านมาไม่ใช่แตงโมคนเดียวที่จมน้ำนะคะในบริเวณนั้นน่ะ
อืม อืม
ตั้งแต่ปทุมยันนนทบุรีเนี่ยมีข่าวมาตลอดสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีนะคะเป็นคดีดังหมดทั้งนั้นนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามองในตัวพี่เนี่ยนะฮะ มองกันแบบว่าเป็นใจเป็นธรรมเป็นกลางมันคือวลีในการเตือนภัย
อืม
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อแตงโม นะคะแต่มันเป็นการเตือนภัยว่านั่งเรือต้องระวัง
อืม
แล้วทำไมเวลาขึ้นรถเมล์อ่ะ <coughs> หรือขับมอเตอร์ไซค์อ่ะใส่หมวกกันน็อกนะระวังนะลูกครับอย่าขับรถอย่าเร็วนะ
อืม อืม
เออเนี่ยโอมเนี่ยอย่าอย่ากินเยอะนะ
อืม
เราเป็นเบาหวานความดันต้องลดอาหารพวกนี้นะระวังนะ
อืมอืม
มันเป็นการเตือน
อืม
มันไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเยาะเย้ยเขาอืม
อืม
นั่นแหละแต่ถ้าเป็นจังอ่ะแต่ถ้าเกิดกลับกันเป็นของจังหวัดนครนายก
อืม
อันนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นมันตรงๆไงลูกเข้าใจป่ะอันนั้นมันตรงไปไง
อืม อืม
แต่บางคนเขาก็ชอบไง
อืม
บางคนเขาก็ชอบแต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่ชอบฟังเขาก็บอกเฮ้ยอะไรของมึงได้ด้วยเหรอ
อืม
อืม มันแล้วแต่มุมมองค่ะถ้าเราไม่ได้คิดเรามองเพื่อความบันเทิง entertainment มันคือการประกวด competition
อืม
แล้วก็เออมันก็ผูกเรื่องกันเก่งนะเออโอเคอ่ะโอเคอาคีเอทไปลูกแต่ถ้าเรามองด้วยความอคติ
อืม
<coughs> เราก็จะมองว่า มึงอะด่าเขา
อืม
มึงสาปแช่งเขา
อืม
มึงเอาคนตายมาล้อเล่น
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนนี้ที่เสียชีวิตมันมีอีกเป็นร้อยคนที่ตรงตรงนั้นน่ะจมน้ำ
อืม อืม
หลายคดีที่ดังด้วยนะคะ
อืม
ดังดังดังนะคะทุกคดีก็ดังดังกันทั้งนั้นนะคะในรอบ สามสิบสี่สิบ ปี แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันค่ะนะคะ
ค่ะโอเคนะฮะ
หมดยัง
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าช่วงนี้คุณแม่
หมดเบรกแล้วเหรอ
เบรกก่อนนะฮะ
เหรออ่ะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรูทีน Z นะฮะในยุค New Normal อย่างนี้คุณผู้ชมนะอย่าลืมนะฮะ คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือนะฮะมันจะมีแสงสีฟ้ามันจะไปทำลายจอระบบประสาทตาเราทำให้มันเสื่อมวัยเราบำรุงทุกอย่างได้บนร่างกายของเราผมเล็บนะฮะหน้าเนื้อนะฮะขาเขอแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่ได้แพ้กันนั่นก็คือดวงตาคู่สวยของเราเราไม่เคยบำรุงเขาเลย
ครับ
แถมยังขยี้เขาอีกแถมยังเอาโทรศัพท์ไปจ่อตรงหน้าอีกแถมต้องนั่งดูคอมพิวเตอร์วันละหก
อืม
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชั่วโมงบางคนก็นั่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม
เราไม่รู้หรอกครับว่าเขาเหนื่อยมาขนาดไหนเพราะเขาบอกเราไม่ได้เราต้องมาดูแลเขาบำรุงเขาด้วยลูทีน Z นะฮะ
ครับ
มีสารสกัดนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถึงสิบสองตัวหนึ่งในนั้นนั่นก็คือซีแซนทีนนะฮะที่จะทำให้ตาของเราเนี่ยมองเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะใครที่มีปัญหาต้อเนื้อต้อกระจกนะฮะก็สามารถที่จะรับประทานได้เรามีรีวิวให้ดูใน YouTube ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้ฉลองยอดขาย ห้าหมื่น กล่องมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้ครับหนึ่งแถมหนึ่งราคาขึ้นหน้าจอแล้วครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือจะเป็นโปรนี้ครับสี่แถมหนึ่งนะฮะราคานะครับ สามพันหกร้อย บาทแต่ถ้าคุณพร้อมโอนเลยลดให้ทันทีหนึ่งร้อยบาทเหลือ สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับหรือจะเป็นเซ็ตชุดใหญ่ครับซื้อห้าแถมสองแบบนี้ราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนวันนี้นะครับ ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเหลือ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นเองสนใจรีบโทรเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ สอง หรือเป็นเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก Facebook ที่ ซีนิต้า ดอท ซี โอ ดอท ซี เอช นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยกับ ลูทีน แซด ครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ